สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง สำหรับแนวทาง ฮานอย VIP ครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว ประจำวันที่ 26 เมษายน 2563 ครับพี่น้อง ได้วางแนวทางไว้ให้พี่น้อง ได้เอาไปพิจารณากันนะครับสำหรับนอย VIP ประจำวันที่ 26 เมษายนนะครับ ก็ว่างเด่นไว้1 2 3 5รูด2รูด1มา ตัวอื่นๆพี่น้องมากตัวใดพี่น้องก็รูดตัวนั้นแหละครับ เอาไปพิจารณาครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เขา ID ไลน์เขากลุ่มกับโชคเต็งหนึ่งนะครับแอดไลน์เข้ามา ตามนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังแรงใจกันครับพี่น้อง ได้เวลาผมก็เอาแนวทาง ดีๆนะครับมาฝากตอนพี่น้องเอาไปพิจารณากันเนาะ นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้ง สำหรับพี่น้องผู้ที่ มีโชคมีลาภนะครับก็อย่าลืมทำบุญทำทานกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตามที่พี่น้องสะดวก ไก่มองได้ไปมองหันวัดว่าอารามกับหลายคือกันนะครับหรือสิทำบุญทำทานให้คน ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่เขาด้อยโอกาสกว่าเฮานะครับก็ดีหลายคือกันครับพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องมื้ออื่นยังมาพ้อกันใหม่มื้อนี้เว้าสั้นๆเว้าเฮียนๆเว้าถึงแนวทาง เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับพี่น้องที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้รวยขอให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้ออื่นพ้อกันใหม่นะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ